สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าเกิดเหตุระเบิดบนสะพานไครเมียที่เชื่อมระหว่างคาบสมุทรไครเมียและภูมิภาคคราสโนดาของรัสเซียซึ่งเป็นช่องทางหลักที่รัสเซียใช้ในการขนอาวุธเพื่อไปสู้รบในประเทศยูเครนเหตุการณ์นั้นเนี่ยครับส่งผลให้ปิดการจราจรบนสะพานดังกล่าวโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย2รายและมีเด็กหญิงได้รับบาดเจ็บอีก1ราย รวมทั้ง3รายนั้นก็เป็นพ่อแม่ลูกกันนะครับ ภาพที่ยังไม่ได้รับการยืนยันเผยให้เห็นภาพความเสียหายของแท่งบารีเออร์และรถยนต์บนสะพานอย่างไรก็ดียังไม่ทราบแน่ชัดว่าสะพานดังกล่าวได้รับความเสียหายเพียงใดขณะที่เจ้าหน้าที่ของทางฝั่งรัสเซียกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินและทางด้านเกรโซนแชนแนลซึ่งเป็นบัญชีผู้ใช้งานทางเทเลแกรมที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มวากเนอร์รายงานว่าเกิดเหตุโจมตีบนสะพาน2ครั้งเมื่อเวลาตอน 3:04 น.และอีกครั้งหนึ่งนั้นตอน 3:20 น.ตามเวลาท้องถิ่นก็คือเช้าวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 นะครับ ทางด้านวยานเซสลาฟกราสคอฟผู้ว่าการแคว้นเบลโกรดก็กล่าวให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าพ่อแม่ของเด็กสาวผู้เคราะห์ร้ายที่นั่งมาด้วยกันบนรถยนต์ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเด็กผู้หญิงนั้นได้รับบาดเจ็บกำลังรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยหนักไม่มีคำพูดใดจะสามารถบรรเทาความเจ็บปวดจากการสูญเสียดังกล่าวได้นะครับ ในขณะที่กระทรวงคมนาคมของรัสเซียได้รายงานนะครับว่าถนนบนสะพานในบริเวณใกล้ๆกับคาบสมุทรไครเมียได้รับความเสียหายแต่ว่าเสาของสะพานนั้นไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดโดยทางกระทรวงไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมและก็สาเหตุของความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะครับในขณะที่อัยการของรัสเซียได้ออกมากล่าวว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงของยูเครนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีสะพานไครเมียครั้งล่าสุดขณะที่ทางด้านนาตาเลียฮูเมนยุกส์โฆษกของกองบัญชาการทางใต้ของยูเครนก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสะพานไครเมียอาจเป็นการกระทำที่ยั่วยุจากฝากฝั่งของรัสเซียเธอบอกเนี่ยครับว่าการก่อความยั่วยุในลักษณะนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ทางการไครเมียและประเทศผู้รุกรานมักใช้อยู่เป็นประจำ ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม 2565 นั้นเคยเกิดเหตุระเบิดบนสะพานไครเมียจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต3รายโดยครั้งนั้นรัสเซียออกมากล่าวหาว่ายูเครนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีดังกล่าวทั้งนี้ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดนะครับว่าการเกิดระเบิดบนสะพานไครเมียในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อเรื่องของการต่ออายุข้อตกลงที่อนุญาตให้ยูเครนนั้นส่งออกธัญพืชจำนวนหลายล้านตันผ่านทางทะเลดำนะครับซึ่งก็ข้อตกลงนั้นสิ้นสุดในวันที่ 17 กรกฎาคมแล้วก็รายงานข่าวล่าสุดนั้นก็บอกว่าทางการรัสเซียนั้นไม่ได้มีการต่ออายุเรื่องของการส่งออกธัญพืชผ่านทะเลดำนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ